สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตองค่ะ
ตองอายุเท่าไหร่ครับ
27ค่ะ
ตองทำอาชีพอะไรครับ
ขายของอยู่ในน้ำปิงปศุสัตว์ค่ะ
ว่าไปครับวันนี้เรื่องอะไรครับ
คือว่าแฟนหนูอ่ะเป็นคนติดเที่ยวติดเหล้า
อยู่ด้วยกันไหมครับ
อยู่ด้วยกันค่ะ
พฤติกรรมเขาเป็นยังไงครับ
ย้อนไปประมาณเมื่อปีที่แล้ว คือเขาอ่ะเป็นคน take care เราดีมาก ดูแลเราดีในทุกๆเรื่อง
ตอนคบกันใหม่ๆก็เป็นแฟนที่ดีเชีย
เขาซับ ใช่ดีมาก
เขาเริ่มเปลี่ยนไปยังไงครับ
เขากลายเป็นคนติดพี่ที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราขอไปด้วย เขาก็บอกว่าพี่เขาเป็นผู้ใหญ่นะ แล้วหนูก็จะชอบพูดว่า แล้วหนูเหมือนเด็กที่อายุ12หรือไงไปด้วยไม่ได้
<laughs> ครูก็ประชดใส่เลย
ใช่ เขาจะเลิกงานประมาณ2 ทุ่มทุกวันค่ะ เขาก็จะกลับบ้านช่วงประมาณ3 ทุ่มบ้าง3 ทุ่มครึ่งบ้าง คือเขาไปขอจอยๆพวกพี่ๆหนูก็ไม่ได้ว่าอะไร คือเราอะก็ใจกว้างเนาะเราไม่อยากให้แบบว่าแฟนเราแบบอยู่กับเรามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยอยากไปก็ไปขอแค่แบบแชทบอกนะอยู่ตรงไหนทำอะไร แค่นี้ขอแค่นี้จริงๆหนูไม่ได้ขออะไรเขามาก
แล้วเขาทำตามที่บอกไหมอยู่ไหนเขาก็แชทบอกถ่ายรูปมาอะไรเขาบอกไหม
ไม่
ไม่เลยไม่เลย
ไม่ทำ ไม่มีเลย แล้วเราอะก็เป็นพวกชอบเป็นห่วงกลับมาอีกทีเขาหนูก็จะเห็นเขาและอะไรประมาณเนี้ย
แล้วถามเขาถามไหมว่าทำไมไม่บอกเลยว่าอยู่ที่ไหนเป็นห่วงไม่ส่งข่าวเลยเขาให้ผลว่าไงอ่ะ
เขาก็บอกว่าอยู่กับพี่ๆที่ร้านไม่ต้องห่วงหรอกห่วงทำไมเนี่ยเมื่อตอนวันที่15 เมษายนที่ผ่านมาแฟนหนูอ่ะเขาขอหนูไปกินเหล้าได้ไหมแล้ววันนั้นเป็นวันที่หนูไม่สบายเขาก็รู้อยู่แหละแล้วหนูก็เลยว่าเอาไปได้สิไปเลยแต่คืออย่ากลับดึกนะขอแค่นี้ อีกสักชั่วโมงนึงเขาก็มาบอกหนูว่าขอไปเล่นน้ำในตัวเมืองได้ไหมหลังจากนั้นอ่ะหนูก็ติดต่อเขาไม่ได้เลยแล้วเขาก็กลับเข้า8 โมงเช้า แล้วเหมือนกับว่าใจหนูอ่ะมันสลายตรงที่ว่าไม่ใช่ว่าหนูงี่เง่านะแต่คือแบบทำไมถึงต้องทำกับเราอย่างนี้อ่ะเราไม่เคยทำกับคุณอย่างนี้นะเราไม่เคยหนีคุณไปไหนเลยเราไม่เคยทำให้คุณไม่สบายใจแต่ทำไมคุณเลือกที่จะทำแบบนี้กับเรา
เคยคุยกับเขาแบบที่เล่าให้พี่ฟังไหมครับ
คุยค่ะคุยกันมาตลอด
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าพี่ถามคำถามตองง่ายๆว่าถ้าสมมติว่าไม่มีเรื่องผู้หญิงเลยแต่เขาก็เป็นแบบเนี้ยตองโอเคไหมหรือก็ไม่โอเคอยู่ดี
ไม่โอเค
แสดงว่าการที่มึงแม่งใช้เวลากับกูน้อยลงหายไปโดยไม่บอกไม่กล่าวตามไม่ได้และกูก็ไม่รู้กำหนดในการกลับของมึงเหมือนไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งที่ก็เป็นคนอยู่ด้วยกันมากี่ปีนะครับ
ใช่ 2 ปีเกือบจะ3 ปีแล้วค่ะ
2 ถึง 3 ปีโอเคตองครับเป็นพี่พี่จะดิวเลยครับ
ดูว่า
ดิวเลยว่านี่ไม่ใช่รูปแบบชีวิตคู่ที่ฉันอยากมี
ใช่หนูอ่ะหนูดีลกับเขาแล้วมันไม่ใช่ชีวิตคู่ที่หนูอยากได้นะหนู
เพราะฉะนั้นการคุยเรื่องนี้มันจะต้องเข้าประเด็นอย่านอกประเด็นฉันมีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เธอไม่เป็นแบบนี้ฉันก็ชอบใจในไลฟ์สไตล์ที่เราเป็นกันนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันใช้ชีวิตกับเธอแต่วันนี้เธอไม่เหมือนเดิมแล้วฉันไม่ชอบไลฟ์สไตล์นี้ใหม่ของเธอโดยฉันไม่ได้สนว่าเธอจะต้องไปทำอะไรด้วยแต่เธอดู balance ไม่ได้ระหว่างชีวิตที่เป็นชีวิตของเธอกับชีวิตคู่ เธอ balance ไม่ได้เลย
ค่ะ
ต่อให้มึงหายไปตักบาตรกวาดโบสถ์กูก็ไม่ชอบเพราะว่ามึงแม่งไม่ใช้เวลากับครอบครัวมึงนี่เห็นชัดๆว่ามึงออกไปกินข้าวเที่ยวเตะอยู่กับพี่ที่ออฟฟิศอะไรของมึงเกินงามอ่ะ
หนูเคยบอกเลิกแล้วนะแต่เขาก็บอกว่าเขาขาดเราไม่ได้
แค่นี้ก็เลยจบอะครับพอเขาบอกแค่นี้เราก็เลยโอเคให้อภัยเอาใหม่ละกันเหรอ
หนูก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเรามาเริ่มต้นใหม่นะแต่มันก็ต่อไม่ติดอ่ะมันเหมือนแก้วที่มันแตกแล้วอ่ะแล้วหนูอ่ะ
เริ่มต้นใหม่แล้วเขาก็เป็นอย่างเดิมอะเขาปรับปรุงไหม
เขาปรับปรุงแต่ว่าก็มีอีกรอบหนึ่งที่เป็นเหมือนเดิม
ตองกำลังอยู่กับใครก็ไม่รู้ที่ไม่ได้อย่างใจกูเลยอ่ะแต่กูให้อภัยเขาเสมอเพราะเขาบอกว่าเขาขาดกูไม่ได้อ่ะคำนี้พอมีใครขาดเราไม่ได้เรารู้สึกมีคุณค่าในคำนี้ถูกไหมครับ
ใช่
เราดูมีคุณค่าทีเดียวโดยสะท้อนจากการที่ใครบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเราแต่มึงไม่มีคุณค่ากับกูเลยอะครับตองก็เลยอยากมีคนนี้เอาไว้เพื่อยืนยันว่ากูมีค่าในขณะที่มึงไม่มีค่ากับกูเลยแต่มึงทำให้กูดูมีค่าผู้ชายคนนี้ไม่มีค่าสำหรับตองเลยไม่เห็นคุณค่าของตองด้วยแหละแล้วก็ไม่ได้เป็นในสิ่งที่ตองคาดหวังในชีวิตคู่เลยสิ่งที่ตองขอตองมีสิทธิ์ขอนะครับว่าอยากมีชีวิตคู่หน้าตาแบบไหนไม่มีคำว่ามากไปน้อยไปด้วยตองมีสิทธิ์ขออยู่ที่ว่าตองจะหาเจอหรือเปล่าปรากฏว่าคนนี้แม่งไม่ได้ตามที่ตองฝันเลยแต่มันบอกเราอยู่บ่อยๆว่ามันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเราคำนี้แม่งโรแมนติกชิบหายแล้วกูฟังแล้วกูรู้สึกฟูใหญ่มากในขณะที่แต่มึงไร้ค่ากับกูมากอ่ะบริหารความรู้สึกนี้ดีๆดีกว่าครับเพราะพี่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ตองดิวไปแต่ละทีนั้นไม่มีพลังเป็นการดิวแบบอีเมียขี้บ่นอย่างนั้นเองไม่ใช่ดิวเป็นการบ่นแบบไม่มีพลังไม่ได้เข้าถึงเนื้อหาสาระไม่ได้ทำให้ผู้ชายแม่งจะต้อง
ค่ะ
think twice คิดซ้ำสองหรือ ไม่ทำให้ผู้ชายได้หยุดคิดเลยพี่ไม่ได้บอกว่าไออาร์เลิกไออาร์ต้องเลิกนะครับแต่
ค่ะ
เมื่อความสัมพันธ์มันเดินทางมาถึงวันที่มันไม่สมประโยชน์ชีวิตคู่คืออะไรอ่ะชีวิตคู่คือคนแปลกหน้าที่แม่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อนมาอยู่ด้วยกันน่ะ มาคบกันน่ะเพื่อผูกพันกันทางอะไรบางอย่างตัดสินใจใช้ชีวิตด้วยกันน่ะจากคนแปลกหน้าเลยเพื่อจะมีลูกมีหลานขยายเผ่าพันธุ์น่ะแล้วก็ต้องใช้ชีวิตคู่ไปจนแก่ตายแล้วห้ามไปมีเซ็กกับคนอื่นด้วยเขากติกาสังคมของเราคือผัวเดียวเมียเดียวอ่ะ เฮ้ย แปลว่าการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ได้มันเป็นเรื่องยากมากนะครับมันต้องสมประโยชน์และเมื่อใดก็ตามที่มันไม่สมประโยชน์มันต้องเกิดการแก้ไขพูดคุยเพื่อที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะปรับปรุงอย่างไรมันเป็นเรื่องวางเฉยไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่มีความรู้สึกว่าตองเป็นเด็กอายุ27ที่จะต้องเข้าใจถึงความหมายของการมีชีวิตคู่จริงๆและจะต้องเฮ้ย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 มึงตั้งใจฟังกูหน่อยประเด็นที่กูถือสามาตลอดคือหนึ่งมึงออกจากบ้านมึงไม่มีการสื่อสารนี่คือชีวิตคู่เราจะทำไม่รู้ไม่เห็นว่าใครสักคนออกไปกลางคืนแล้วกลับเมื่อไหร่ไม่รู้ไม่ได้
ค่ะ
ถูกไหมฮะพูดให้มันเข้าใจดีดนิ้วใส่หน้ามันแล้วมันจะตอบว่าอะไรถ้ามันยังตอบว่าก็มันไม่ได้ยินโทรศัพท์แสดงว่ามันยังไม่เข้าใจความสำคัญของเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วพี่ถึงบอกไงว่าเราทุกคนนั้นเรื่องรูปแบบการมีชีวิตคู่ตามใจตัวเองได้นะครับหรือเลือกที่จะไม่มีถ้ามันไม่ได้อย่างใจอ่ะไอการที่เขาบอกว่าอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเราแปลว่าเราไม่ได้เหี้ยอะไรจากเรื่องนี้นะครับนั่นคือประโยชน์ที่ได้จากเขานะอย่าไปติดกับดักไอ้พวกประโยคแบบนี้นะ พี่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีตองพี่ให้เหี้ยอะไรตองมั่งอ่ะพี่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีตองอ่ะตองได้เหี้ยอะไรจากเรื่องนี้บ้างอ่ะตองได้อะไรไหมอ่ะตองไม่ได้อะไรเลยตองไม่ได้อะไรเลยพี่สิได้เพราะว่าตองทำให้พี่อยากมีชีวิตอยู่อ่ะตองมีประโยชน์กับพี่พี่จึงอยู่ไม่ได้เมื่อไม่มีตองตองรู้สึกตัวเองมีคุณค่าแต่กูไม่ได้เหี้ยอะไร
ไม่ได้
เพราะนั้นอย่าไปเออาพอพูดปุ๊บไม่อยู่ไม่ได้ไม่มีตองฟังดีๆหาความหมายที่แท้จริงของประโยคที่เราได้ยินอย่างคุ้นหูจริงๆกันเสียทีครับตองกลับไปจัดการเรื่องนี้ครับพี่ว่าตอง ทบทวนสิ่งที่เราคุยกันและตองจะพอเห็นหนทางนะครับโชคดีที่ตองโทรติดนะครับ
ค่ะ
ครับ มีอะไรโทรมาคุยกับพี่ได้ทุกเรื่องนะครับในอย่าหาว่าน้าสอนไลฟ์สดวันเสาร์เดือนละ1ครั้ง 1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนที่ Facebook YouTube TikTok นันเน็ก555อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow ให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ